สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา นะครับ ก็ประทับใจ ประทับใจอุ๋งอิ๋งที่ว่าไปเที่ยวสวนสัตว์นะ เออไปเที่ยวสวนสัตว์ เที่ยวดูนู่นดูนี่ แล้วก็แวะไปถ่ายรูปกับลิงอูรังอูตัง โอ้โหน่ารักมากเลยเหมือนคนจริงๆเลย สั่งให้ทำอะไรทำตามได้หมดเลยนะ ก็อุ๋งอิ๋งก็ไปถ่ายรูป คู่กับลิงอูรังอูตังนะ หอมแก้มอุ๋งอิ๋ง เอามือทำเป็นรูปหัวใจนะ เออนั่งตักอุ๋งอิ๋งหอมหลังมืออุ๋งอิ๋งนะ เออเหมือนคนจริงๆเลยนะโอ้ทำได้ทุกอย่างเออ เขาเลี้ยงจนเชื่องนะเออ บางคนก็ไม่กล้าไปใกล้ๆหรอกนะนะ เออกลัว อุ๋งอิ๋งก็กลัวๆกล้าๆนะเออ ก็ ถ่ายรูปคู่เราเห็น เราเห็นแบบนี้เราก็โอ้หัวเราะเลยขำเลยนะเออ หอมเหมือนคนเลยฮะ <laughs> หอมแก้มอุ๋งอิ๋งเหมือนคนเลยนะเออ หยิบจับมือมาหอมเออ เวลาจะอุ๋งอิ๋งจะกลับเห็นว่าตอนตอนที่ลิงเราตังยกมือไหว้หวัดดีเหมือนคนเลย <laughs> ตอนนั้น เออ นะ เออเห็นแล้วก็โอ้เข้าท่าเข้าท่าเลี้ยงจนเชื่องเลยนะ เห็นแบบนี้ก็หัวเราะกันงอหายเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่านไปดูสิโอ <laughs> ผมยังชอบเลย แล้วทำได้ยังไงนะลิงอูรังอูตังเลี้ยงจนเชื่องนะ เออเลี้ยงจนเชื่อง โอ้ยกอดคอ นะทำรูปหัวเอามือลูบหัวใจ นั่งตักอุ๋งอิงนั่งบนเปลไอ้เป็ดสมัยก่อนเด็กที่เขาเล่นแฝงไฟกันอะเชือกผูกโยงนั่งกันอะเออ นั่งตักอุ๋งอิงหอมอุ๋งอิง จับมือมาหอมโอ้โห เหมือนเหมือนคนเลยนะเห็นแบบนี้แล้วก็เออ นี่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 เรามีความสุขนะเราได้ดูได้อะไรแบบนี้เห็นไหม ภาพแบบนี้บางครั้งมันหาดูยากนะกับคนที่เราชอบแล้ว นะ เขาไปทำแบบนี้ไปถ่ายรูปแบบนี้มาเราก็โอ้มีความสุขนะเห็นเขายิ้มแย้มแจ่มใส นะเพราะเดี๋ยวก็ต้องมาลุยงานต่อนะอุ๋งอิ๋งอ่ะนะ เดี๋ยวก็มาลุยงานต่อ วันนี้ก็ไปถ่าย อะไรนะไอ้ หมอลำไอดอลนะที่เวิร์กพอยต์หรืออะไรนั่นน่ะนะเออ อุ๋งอิ๋งก็ไปถ่ายกับบอสโจโอ้โห พ่อลูกคู่นี้เขาก็หยอกเล่นกันเหมือนเดิม นะอุ๋งอิ๋งใกล้ใครนี่ก็หยอกล้ออยู่เลย <laughs> นะ หยอกล้อหมด เออ หิวข้าวก็ไปกินข้าวเห็นว่า กับข้าวเต็มหมดโต๊ะนะอุ๋งอิ๋งตัก ไข่ดาวไปใบ <laughs> ก็ดูดินะฮะ ก็คนมันอยากกินไข่ดาวก็เอาไข่ดาวไปกินเลยเออก็แค่นั้นแหละเหยาะน้ำปลา นะเออ แล้วก็ตัก ไอ้ซุปหรือว่าแกงส้มอะไรเป็นนั่งซดด้วย <laughs> เออเราเห็นอุ๋งอิงอย่างนี้แล้วก็มีความสุขนะกินง่ายๆไม่ต้องอะไรบางคนก็ตักราดนะจานราดอะไรนี่หยิบไข่ดาวไปใบ เอาน้ำปลาเหยาะไปนะซอสเหยาะไป จากนั้นก็กินอิ่มแหละ นะ ไปถ่ายไปทำ โอ้เขาหยอกล้อเขาเล่นกับพ่อเขานะเออ โยกเก้าอี้มั่งหมุนเก้าอี้มั่งนะ เออ แล้วก็ไปหยอกพ่อว่าเออ ไอ้ อะไรนะผู้ใหญ่ฟินแลนด์ไอ้นั่นน่ะที่ว่าอายุยี่สิบห้านี่ก็โอ้โหเก่งน่าดูเลย นะ เออ เป็นเจ้าของวงเป็น หัวคิดเนี่ยโอ้โห สุดยอด นะเออ เป็นเจ้าของวงนะ อายุยี่สิบห้าเองเก่งน่าดูแหละผู้ใหญ่ฟินแลนด์นั่นแหละพี่บิ๊กเรื่องอะไรนะไอ้ เขาก็จะเอาอุ๋งอิงไป ชวนไปขึ้นเวทีด้วย <laughs> นะเออ ว่างๆก็ชวนอุ๋งอิงไปขึ้น แจมเวทีด้วย นะ ก็ดูในวงการหมอลำเขาก็ ยังไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดเวลานะเออถึงกันหมดมีอะไรก็ถึงกันนะ เออรักใคร่กลมเกลียวกันนะ เดี๋ยวก็คงมาแสดงหนังเรื่องคายอ้อด้วยแหละผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนี่ยนะ ก็คงจะมาด้วยแหละ ก็เราเราก็เห็นความประทับใจ นะเห็นแล้วเราก็ประทับใจ นะว่าวงการหมอลำ เขาก็ไปมาหาสู่อบอ้อมอารีรักใคร่กลมเกลียวกันมีอะไรเขาก็คุยกันนะเออมีอะไรก็คุยกัน หากันถึงกันพูดง่ายๆว่าถึงกันหมดนะวงการหมอลำเขาก็ถึงกันหมด เออเราก็ดีใจนะเออ เราเป็น เอฟ ซี เราเสพความสุขนะกับ คนที่เรารักและเอ็นดูเราชอบเราก็ส่งเสริมนะเออ ไปเล่นที่ไหนเราก็ช่วยกันอุดหนุนนะเออช่วยไปดูไปอะไร นะ เออเราก็ได้ดูทุกคนทุกคนนะ เออกับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา นะ ใครจะชอบใครก็ชอบนะเออเราก็ไม่ได้ว่าเราก็ไม่ได้ห้าม นะไอเราเรามันชอบอุ๋งอิงมาตั้งแต่แรก ยังไงเราก็คุยเลยอุ๋งอิงเพราะว่าเราไม่ได้ดูคนอื่นนี่ วงอื่นนี่เราดูแต่วงสาวน้อย เราก็คุยแต่เรื่องวงสาวน้อย นะ เอออุ๋งอิงเขาก็ตอนนี้ก็เตรียมแล้วเตรียมแล้ว ร้องเพลงนะเดี๋ยวก็เดี๋ยว อีกไม่นานอีกอีกไม่กี่วันนี้แหละ ก็จะเปิดวงอีกแล้วนะเออ เดี๋ยวก็งานแน่นชุกแหละ นะงานเนี้ย จะมีเวลาพักผ่อนได้เที่ยวนู่นเที่ยวนี่หรือเปล่านะต่อไป นี่ก็มีโฆษณาอะไรต่ออะไรมาเข้าหาอุ๋งอิงหมด นะผลิตภัณฑ์ตัวนู้นตัวนี้เข้ามาหาอุ๋งอิงกัน เข้ามาหาสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะ เออเราก็ดีใจไป กับเขาด้วยนะเออ แล้วก็ก็ข่าวข่าวพวก เอฟ ซี ที่ว่า <coughs> ก่อนเคยรักเดี๋ยวนี้ไม่รักแล้วก็มา แซะมาถล่มมาอะไรแล้วก็ต้องหลอกเงินหลอกทองเขาโอ้โหแบบนี้มันก็ อย่างว่าแล้วเขาเห็นหน้าเห็นตาผมก็ไปดูดูมาแล้วนะ โอ้ยเมื่อก่อนก็ทำดีมากเลยนะ บางคนเขาก็ยังชื่นชมอยู่เลยนะว่าเออแรกๆก็แลทำดี นะ มันมาดีแตกสลาย นะเออ เราก็ไม่ได้ไปว่ากันนะเออ ทำดีก็ได้ดี นะ เมื่อก่อนก็มาเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิงโอ้ย อุ๋งอิงงุนอย่างนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้มันยังว่าแหละ อุ๋งอิงก็ทำบุญบารมีเขาเยอะนะ บารมีเขาเยอะ สิ่งไม่ดีมาใกล้ตัวมันก็อยู่ได้ไม่นานมันก็ออกห่างไปนะเออ มันก็ทำอะไรให้ว่าเขา เหมือนผลักดันน่ะ มันผลักดัน รังสีของคนดีอ่ะเหมือนมันผลักดันสิ่งที่ไม่ดีมันออกห่างตัวไป ใช่ไหม เออ ออกห่างตัวไปก็ยัง ยังไม่เท่าไหร่นะยังมา ซ้ำเติมมาพูดว่านู่นว่านี่ ยุคนนู้นคนนี้ แล้วก็ถ้าไปหลอกเงินหลอกทองเขาแบบนี้มันก็ไม่ดีนะ เออ ก็ เอฟ ซี ก็ก็ช่วยช่วยดูดูกันก็จับตาดูกัน ใครทำอะไรไม่ดีเดี๋ยวมันก็โผล่หางออกมานะ ตอนนี้เราก็รู้แล้วเขาพูดกันทุกคนทุกคน นะเราได้ดูคลิปนู้นคลิปนี้เราก็เห็นแล้วเราก็ไปไล่ดู นะเออ เราก็ไปไล่ดู นะคลิปเก่าๆของคนนู้นคนนี้เราก็ไปเจออย่างที่เขาพูดนั่นแหละ นะแรกๆก็ดี ดีใจหาย ดีใจหายนะเออ เวลา ไม่ได้ดังใจ ก็ไปตั้งกลุ่มตั้งกวน ยุแยงตะแคงรั่วนะเออ แล้วก็เท่าไปเกาะไปสูบไปอะไรต่ออะไรเขามันไม่ดี ยังผมทำช่อง YouTube เนี่ย ผมดูดูแล้วก็ตอนนี้ก็มาคุยกับพวกเพื่อนๆนะ เออที่ผมไปติดตาม YouTube เขาแล้วก็เขาก็ก็มาทำเราก็หวังว่าจะคุยเดี๋ยวให้ผม เอออีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวก็คงได้ไลฟ์ได้อะไรคุยกันสดๆแต่ตอนนี้มันก็คุยได้แต่เราไม่ค่อยมีเวลานะเออเราก็ต้อง ดู ทำให้มันเรียบร้อยก่อนชั่วโมงคนติดตามนะอะไรต่ออะไรให้มันเรียบร้อยก่อน แล้วเราก็ถึงจะเอารูปเอาอะไรพอจะเอารูปมาแซมมาเสริมได้มั่งนะตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าคนนู้นคนนี้เขาก็บอกอย่างงู้นงี้เราไม่เข้าใจเราไม่ได้เรียนมาทางด้าน YouTube หรือว่าไปเรียนไปอบรมเขา นะเออเราทำงานแล้วก็ คิดยังไงเห็นยังไงเราก็ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเราเห็นยังไงเราก็พูดไปอย่างนั้นเนี่ยตามที่เราคิด ตามที่เราเห็น เราก็พูดไปเรื่อยเรื่อย นะเออก็เราชอบของเราแล้วนะเออ เราไม่ได้ไปไปหวังผลประโยชน์มาเกาะอะไรของเราที่เราตั้งต้นทำจริงๆอ่ะเพราะว่า เราเห็นเราดูทุกวันทุกวันเราก็อยากจะมาคุยมั่งนะเอออยากจะมาคุยอยากจะมาเล่าโอ้ยเราชอบนะช็อตนู้นช็อตนี้การร้องการแย่การอะไรนะอุ๋งอิงทำอะไรบ้างเราก็อยากจะมาสื่อสารนะให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รู้ได้เห็นมั่งแต่ตอนนี้ YouTube ทุกช่องเยอะเลยแหละที่มาทำอุ๋งอิงเนี่ย เราก็ไม่ได้ว่ากันเราก็ช่วยกันสนับสนุนนะ สนับสนุนเขาทุกคนนะแต่ถ้า เอฟ ซี ผ่านมาทางนี้ก็แวะมา หาดิเรก Channel มั่งครับช่วยส่งเสริมมั่งครับทำด้วยใจนะทำด้วยใจ เราไม่มีผลประโยชน์ไม่มีรายได้อะไรหรอกแต่เราก็ทำไป นะเราก็ทำไป <coughs> เราอยากจะเล่า เล่าโดยแบบนึกจะพูดอะไรแล้วก็พูดไปอะไรไปเราเห็นยังไงแล้วก็พูดแบบนั้นเราดูช่องนู้นช่องนี้เราก็เอามาพูดเพราะเราไม่ได้ไปดูกับที่นะเออแต่เมื่อก่อนผมก็ไปดูเหมือนกันแหละมันเล่นที่กรุงเทพอ่ะนะ เออมันเล่นที่กรุงเทพ สายสี่แถวบางแค ไอ้แถวบิ๊กซีอ่ะ นะ แล้วก็สายสี่นู่นแล้วก็วัดบางเปิงบางปิ้งนี่ผมก็ไปมานะ ผมก็ไปดูอยู่เรื่อยมาทางนี้นะแถบนี้ เราก็ได้ดูเราก็ได้เห็นเราก็ได้สัมผัสนะเราก็ได้สัมผัส ครับอุ๋งอิ๋งบอสโจ ซอนุชโอ้ ผมไปเจอวัดบางปิ้งไปเจอซอนุชอ่ะฮะผมเดินสวนกันนะ ผมก็บอกว่าหวัดดีครับซอนุช เอ้ยผมบอกว่าสวัสดีครับซอเออซอเดินสวนกันซอเขาก็หันมาก็อุ้มอุ้มลำเพลินหรือลำแพนนะผมจำไม่ได้ เขาก็หวัดดี แล้วก็เขาบอกให้ให้ลูกก็หวัดดีเออดีเห็นไหมขนาดคนไม่เราไม่รู้จักแค่ทักทายอะไรเขายังหยุดแล้วก็ทักทาย เราแล้วก็ เอ่อวงสาวน้อยน่ะผมก็ทักกัน หลายคนนะผมก็ถ่ายเรื่องถ่ายรูปไหมไว้ดูมั่งแต่ก็ไม่ได้เอามาดูมามาลงอะไรหรอกนะเพียงแต่เป็นที่ระลึก นะ แม่ตึงแม่ติ๋มอะไรเนี่ยนะเราก็ถ่ายถ่ายไว้ ทุกคนหมอนเอิงหมอนอิงนะตอนนั้นผมก็ถ่ายคู่กับอุ๋งอิงด้วย แต่คราวนี้มือผมไปลบตอนนั้นผมให้ ครูหมอนอิงถ่ายให้ นะเอ่อที่ วัดบางปิ้ง วัดบางปิ้งแล้วก็มาที่ บิ๊กซี ก่อนจะถึงบางแค นะ เออนั่นวันนั้นฝนตกโอ้โห ผมไปเจอฝนตกสองงานนะ เออสองงาน สายสี่งานหนึ่งโอ้โห ตอนจะ ผมไปนี่ สว่างฟ้าสว่าง โล่งโจ้งเลยโอ้ไปนั่งกินข้าวกินปลากินน้ำจีนเรียบร้อยแล้ว นะ เออเตรียมตัวเขาจะเปิดขายบัตรแล้วโอ้โหฝนถล่มเลย นะ ถล่มหนักเลย เรามันแก่แล้วโดนฝนโดนอะไรอะแป๊บเดียวละเดี๋ยวละจามฟึดฟัดฟึดฟัด ต้องกลับ นะ ต้องกลับเข้าไปดูได้หน่อยเดียว นะ เพราะไม่ได้เตรียมร่มเตรียมอะไรไปนะเออไม่ได้เตรียมร่มเตรียมอะไรไป นะ แล้วก็ไปวัดบางปิ้ง อันนั้นผมเตรียมร่มทั้งร่มทั้งเสื้อกันฝน ฝนไม่ตก เออฝนไม่ตก <laughs> ดูสิเราเตรียมพร้อมเตรียมอะไรไปฝนไม่ตก นะแล้วก็มา ไอ้ ที่บิ๊กซี นั่นไม่ได้เอาไป แต่ไปซื้อในห้างไปซื้อร่มในห้าง นั่นก็ดูเกือบเกือบเลิกอะ ไม่ไหว โดนฝนโดนอะไรมันปวดหัวมันจามฟึดฟัดฟึดฟัดก็ต้องกลับก่อนนะเออ ก่อนเขาจะเลิกอะผมว่ากลับก่อน นั่นแหละผมก็ไปดู ใช่ไหม เรารักเราชอบแล้วมันเล่นใกล้ๆเราก็ไปดู ใช่ไหม เรามีความสุขนะได้ไปดูเขาคุณคิดดูเองแล้วกี่ร้อยชีวิตแล้วนะเราไปดูบัตรร้อยแปดสิบ เฉลี่ยแล้ว เท่ากับเราให้เขาคนละบาทถึงหรือเปล่า <laughs> จริงๆแล้วทีมงานเขาก็สามสี่ร้อยคนแหละเออแล้วคนบุ๊ก แดนเซอร์บ้างอะไรบ้างนักร้องนักอะไรนะ รวมร้อยแล้วนั่นน่ะเราก็ซื้อตั๋วเข้าไปนะเรา สามร้อยพันชีวิตเราซื้อเป็นร้อยแปดสิบนี่เท่ากันคนไม่ถึงบาทแล้วเราที่เราให้ก่อนใช่ไหมเออ เจ้าเพิงเจ้าภาพแต่ละที่ละที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอุ๋งอิงสมัยก่อนผมทำคลิปผมบอกแตกสังกะสี เอากุฏิปิวนะเครื่องเสียง เอาเสียนนท์นั่นเมื่อก่อนผมทำอย่างนั้นผมพูดอย่างนั้นผมเห็นอะไรผมก็พูดไปอะไรไปนะเออ ก็เหมือนกันก็นี่แหละที่ทำทุกวันเนี่ยเพราะชอบนะ ผมชอบชอบของผม ก็ใครจะว่ายังไงก็ว่าไปเลยก็เราเราก็คุยของเราอย่างเงี้ยเรา เราไม่ได้อบรมเขานะเราไม่เราไม่ได้ไปอบรม หรือว่าการวิธีการทำช่องทำอะไรเราก็พูดอัดใส่โทรศัพท์แล้วก็ ลง YouTube เลยก็แค่นั้น นะ เราก็มีความรู้แค่นี้นะความรู้เราน้อย นะโลกโซเชียลเราก็ไม่เก่ง นะ เออ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ดิเรก Channel นะครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง